กราบสวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการปั๊มหาเจ้าคิซุเนะนั่นเองครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถทำได้นะถ้าหากถามว่าวิธีการปั๊มหาคิซุเนะเนี่ยมันทำยังไงนะครับอย่างแรกเนี่ยเรามาดูที่กล่องนี้นะผมจะโชว์วิธีการปั๊มของที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองครับว่ามันทำอย่างไรวิธีปั๊มที่มันไวที่สุดนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือ corrupted Koda โคดามะแล้วก็โคดามะธรรมดานะครับเราต้องใช้อย่างละสี่ตัวนะเป็นไปได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีแค่อย่างละสองตัวนั่นเองนะแล้วสิ่งของถัดไปที่เราต้องใช้ก็คือเราต้องใช้พืชที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับซึ่งพืชที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือ Zen Flare แล้วก็ Serenity นะซึ่งสองสิ่งนี้เนี่ยมันสามารถหาได้จากที่อยู่ในอ่าเจ้านี้เลยนะครับเจ้าไอ้เจ้าฉีเนี่ยเนี่ยซึ่งเราสามารถหาอ่า Zen Seed ก็คือในนี้เลยนะครับซึ่งตัวที่ผมอยากให้เราหาเลยก็คือ Serenity นะก็แพ็คเนี่ยมันก็เข้ามารีเรื่อยๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Zen Flare นะซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้สองดอกนี้ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าสองดอกนี้เนี่ยมันหาค่อนข้างที่จะอ่ามันโตค่อนข้างที่จะไวนะครับสองดอกนี้ซึ่งเมื่อเราใช้ combo คู่กับเจ้า Corrupted Kodama กับโคดามะธรรมดาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันโกงสุดๆเลยครับอย่างแรกเนี่ยผมขออนุญาตเอาสองดอกนี้ไปปลูกก่อนแล้วเราจะไปทำด้วยกันว่ามันทำยังไงนะครับอย่างอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ผมเอามาปลูกตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่าผมมีอยู่สิบต้นโอเคเดี๋ยวปลูกไว้ก่อนปลูกไว้ก่อนแล้วก็มีอยู่ Serenity นะครับผมก็จะมาปลูกตรงนี้นะครับอืมปลูกไปเลยตรงนี้นะครับซึ่งอ่า Serenity ดอกมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็อ่าเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนปลูกไว้ก่อนนะปลูกไว้ก่อนอืมปลูกไว้ปลูกไว้ปลูกไว้เดี๋ยวผมจะวางก่อนนะครับอ่ะวางเจ้าอ่าโคดามะลงไปกับ Corrupted Kodama ลงไปซึ่งเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมันกันก่อนเลยดีกว่านะความสามารถของพวกมันเนี่ยก็คือหนึ่งมีโอกาส สี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราเก็บ Zen Fruit Type แล้วเราจะได้ Corrupted Mutation นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราเก็บเจ้าโคดามะธรรมดาเนี่ยเราก็จะเก็บแล้วเราจะได้สถานะแทนคิวเข้ามานะครับโดยสองสิ่งนี้เนี่ยถามว่ามันดียังไงใช่ไหมถ้าหากว่าเราเก็บพวกเอ่อ Zen type fruit เนี่ยเราก็จะได้สถานะพวกนี้มาครับทำไมผมถึงเลือกเจ้าดอกนี้ใช่ไหมพวกอ่า Zen Flare กับอ่า Serenity เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันงอกค่อนข้างที่จะไวนั่นเองอะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะหาของที่อยู่เจ้าเดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมดหรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่าห้าปีตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวถูกกว่าเติมเองถึงหกร้อยบาทแถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอนปลอดภัยสะดวกสุดๆแถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมายไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะนอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะบริการไวใส่ใจลูกค้าการันตีความปลอดภัยอย่าลืมใส่โค้ด TGANTH ยี่สิบห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปเติมกันคิซุเนะ Corrupted คิซุเนะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้เรา ได้หาได้ค่อนข้างที่จะไวเลยนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้วางพวกต้นไม้ไปแล้วแล้วก็วางเจ้าอ่าพวกอ่าโคดามะไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบโดยการเก็บดอกอื่นๆก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะอ่าอย่างเช่นพวกดอกซากุระอะไรพวกนี้เห็นไหมมันขึ้นว่า corrupted corrupted ซึ่งมันขึ้นง่ายมากนะครับไม่รู้ทำไม สี่เปอร์เซ็นต์ มันขึ้นง่ายจังเลยนะแต่ก็เก็บไปครับเก็บไปเก็บไปนี่ฮะนี่ไงติด corrupt อีกแล้วติด corrupt อีกแล้วนี่ครับคุณผู้ชมนะติด corrupt นะครับติด corrupt ไปอ่าแน่นอนครับการที่เรามันติด corrupt แบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าเราสามารถเอามาใส่ในเจ้าอ่าคิซูเนะได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะในนี้เลยครับตรงนี้เลยนี่สามารถใส่ได้นะครับอ่าผมก็จะใส่ไปนะเอานี่ไปฮะเห็นไหมขึ้นมาครับอันนี้ก็ติดติดอยู่แล้วอ่ะอ่ะอันนี้มันติดทั้งสองอันอยู่แล้วก็ติดอยู่แล้วก็ใส่ไปนะใส่ไปใส่ไปอืมแบบนี้ก็บอกเลยว่าหาง่ายมากๆเลยครับเราก็น่าจะปั๊มของได้ไม่จำกัดเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมนะก็ขึ้นอยู่กับว่าดอกไม้เนี่ยมันงอกไวแค่ไหนแต่พูดตรงๆเลยว่ามันงอกค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะอ่าเนี่ยอันนี้ติด corrupt นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพวกมันไม่ได้ติด corrupt เลยนะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะติด corrupt ติด corrupt แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยปั๊มของได้ไม่จำกัดเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยต้นไม้ของผมมันยังไม่งอกเลยเดี๋ยวผมไปหา water ก่อน water อ่า water can แล้วเราจะไปปลูกการแบบรวดเร็วเลยนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งไอ้สองต้นนี้เนี่ยมันไม่ได้หายากเลยนะครับคุณผู้ชมนะไอ้สองต้นนี้เนี่ยผมต้องพูดตรงๆนะมันไม่ได้หายากอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยววางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมผมเพิ่งรดน้ำเองฮะ Serenity เนี่ยมันงอกแล้วคุณผู้ชมครับหมายความว่าไงถ้ามันงอกถ้ามันงอกเนี่ยมันก็หมายความว่าเราสามารถเก็บแล้วเราก็น่าจะได้สถานะครับอ่ะผมจะลองเก็บดูอ่ะอ่ะเก็บดูเก็บดูเออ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  อ่านี่ไงติด corrupt แล้วหนึ่งอันครับติด corrupt แล้วหนึ่งอันซึ่งของไอ้พวกนี้เนี่ยมันงอกค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับคุณผู้ชมนะมันงอกไวมากนั่นเองถ้าเราติดพวกสปริงเกอร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พืชเนี่ยมันโตค่อนข้างที่จะไวและถ้าหากว่าเรามีพวกเจ้าอ่าโคดามะให้มันเยอะเต็มนี้เลยเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าโอกาสออกมันเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะใส่ตรงนี้แบบอ่าไวๆยังไงใช่ไหมเราก็พิมพ์ไปเลยนะ C O R corrupt นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะแค่เนี้ยแค่เนี้ยคุณผู้ชมนะโอ้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตอนแรกที่ผมเก็บมาซึ่งผมก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับอันนี้มันมีติดแทนคิวด้วยนะอืมอันนี้ก็ใส่เข้าไปนี่ฮะแค่นี้ผมก็ได้กล่องแล้วครับคุณผู้ชมนะเรามาเปิดรุ่นกันเลยดีกว่าผมจะได้อะไรหยุดอ่ะนี่ไงตอนนี้เนี่ยผมก็ได้โคดามะมาอีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมซึ่งวิธีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับนี่ฮะผมก็ได้โคดามะเพิ่มแล้วพอผมได้โคดามะเพิ่มผมทำยังไงผมก็มาหาดอกตรงนี้ครับซึ่งดอกมันก็ยังไม่ขึ้นนะซึ่งระหว่างที่ผมจะรอให้ดอกผมขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาซื้ออันนี้หน่อยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าใครอยากแบบมีสัตว์เลี้ยงแล้วแล้วก็อยากหาเจ้าเซนแฟร์แล้วก็กดรีไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะกดรีแล้วก็ซื้อไปเลยดูว่ามันมีของอะไรที่แบบมันน่าซื้อด้วยไหมอ่าอาจจะซื้อเจ้าอ่าเซนซีดด้วยนะครับซื้อไปเลยทั้งสองอันอาจจะใช้ต้นซากุระก็ได้นะคุณผู้ชมนะนี่ฮะซื้อไปเลยแต่แนะนำว่าเป็นเซนแฟร์ดีกว่าเพราะเซนแฟร์เนี่ยมันรีค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับนี่ฮะดูดิ คือแบบมาทีเดียวห้าต้นแบบเนี้ยก็ก็ซื้อไปเลยนี่ฮะโอ้แค่นี้เองครับเท่ากับว่าเราก็ได้อ่า Sunflare seed มาอีกสิบสองเม็ดนะอ่าซึ่งดูดิมันมันงอกแล้วคุณผู้ชมนะดอกมันงอกแล้วครับแล้วเอามากองกันตรงนี้เยอะๆเลยนะคุณผู้ชมนะนี่เอามากองกันตรงนี้เยอะๆเลยนี่ฮะนี่ฮะเอามากองกันตรงนี้เยอะๆเยอะๆเลยนี่วางไปเลยเหมือนว่าจะมีต้นใหญ่ออกมาด้วยมั้งอ่า หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอครับเราก็รอแนะนำก็คือให้เราวางสปริงเกอร์ก็ได้อ่าผมผมขอวาง Advanced Sprinkler ไปเพื่อทำให้แบบพืชมันโตไวขึ้นนั่นเองครับวางไปเลย ไม่รู้มันเกี่ยวไหมนะแต่เหมือนว่ามันน่าจะเกี่ยวใช่ไหมครับทำให้พืชผลมันโตไวขึ้นใช่ไหมไม่รู้ฮะคุณผู้ชมฮะ นี่วางไปก่อนเราสามารถวางไว้เต็มสวนได้เลยนะคุณผู้ชมนะอือฮึแล้วรอก่อนนะแล้วก็วาง basic ไป basic สักอันไป ซึ่งตอนนี้เนี่ย Serenity ของผม <laughs> ก็คืองอกงอกออกมาไวกว่า Sunflare นะครับดังนั้นผมก็จะแนะนำว่าเราใช้ดใช้ดอก Serenity น่าจะดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็จะเก็บไปนะเห็นไหมนี่ฮะติด Tranquil ติดอะไรไหมติด Corrupt ไหมอ่ะลองเก็บดูครับลองเก็บดูอ่านี่ไงติด Corrupt แล้วนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะดีไม่ดีเราก็ได้ดอกไม้ด้วยนะครับนี่ฮะนี่ฮะแล้วก็เก็บไปเก็บไปไอ้ดอกพวกนี้ก็เริ่มมาแล้วอ่ะเก็บไปนี่ไงติด Corrupt ติด Corrupt ก็เก็บไปนะครับพวกมันเนี่ยก็จะงอกใหม่เรื่อยๆนะยิ่งเรามีต้นเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็วางแบบเยอะๆเลยครับสักร้อยต้นอย่างละร้อยต้นก็คือสองร้อยต้นต้องบอกเลยว่ายังไงเราก็น่าจะมีของใส่ในนี้อย่างแน่นอนนะคุณผู้ชมนะซึ่งดอกไม้นี่เนี่ยก็อ่ะไปพิมพ์ไปเลยอ่าอันนี้มันอันนี้มันไม่เกี่ยวเนาะไอ้พวก beanstalk อะไรไม่เกี่ยวเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมนะเราก็ใส่เข้าไปครับอ่า take ไปเอาไปอืมเอาไปเลยเอาไปเลยฮะนี่ฮะนี่เอาไปเลยบอกเลยว่าเรา ปั๊มแต้มกันรัวๆครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเออใส่เข้าไปเลยนะโอ้ Tranquil นี่คือบอกเลยว่ามีมีเต็มเลยนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมฮะมีเต็มเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้ฮะดูสิคือ แป๊บๆเองครับคุณผู้ชมแป๊บๆเองแล้วก็มาปั๊มเรื่อยๆนี่ฮะ บอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวใหม่เนี่ยมันก็หาค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับนี่ฮะดูดิผมก็ได้มาอีกกล่องนึงครับถ้าผมอยากได้อีกกล่องหนึ่งใช่ไหมผมก็เดินเข้าไปเก็บอีกครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอสัตว์เลี้ยงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการแก้ patch ไหมนะตอนนี้ก็สุ่มดูดิผมผมได้โคดามะมาอีกแล้ว <laughs> ก็เอาโคดามะเนี่ยมาปล่อยไว้ในสวนครับคุณผู้ชมนะนี่ฮะ บอกเลยว่าโคดามะนี่มันหาง่ายมากนะครับถ้าหากว่าเรามีแล้วเนี่ยมันอาจจะหายากหน่อยตรงที่ corrupted โคดามะนะเพราะว่านี่ฮะอาจจะออกยากหน่อยนะเจ้า corrupted โคดามะแต่ผมต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ทุกคนสามารถทำได้นั่นเองครับน้องๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ขอแค่เริ่มต้นมีเจ้าตัวนี้อย่างละตัวก็ได้นะ corrupted หรือไม่ก็โคดามะโคดามะธรรมดาเนี่ยเขาแค่อย่างมีละตัวครับต้องบอกเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่โกงสุดๆเลยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับแต่แนะนำก็คือให้เรามีดอก Serenity เยอะๆกับดอก Flare เยอะๆนะครับอย่าลืมไปเคลียร์สวนตัวเองเพื่อที่จะทำด้วยแหละสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ